สวัสดีครับวันนี้อยู่กับลุงและของเล่นที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงมีของเล่นจากแมคโดนัลล์นะครับมาทั้งหมดสองชิ้นนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คือ My Melody นะครับ ที่ลุงมีอันแรกเลยนะครับชื่อ My Melody Letter Set นะครับก็คือเป็นเซตจดหมาย My Melody นะครับ ด้านหน้าบอกไว้แบบนี้นะครับอีกอันนึงก็คือ My Melody Dial Calendar ก็คือปฏิทินที่ หมุนเลื่อนเปลี่ยนวันได้นะครับ เราจะดูกันแล้วว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอยากดูมากเลยแกะไปเลยนะครับ และนี่ก็คือชิ้นแรกนะครับปฏิทิน My Melody นะครับข้อมูลที่เขาให้มานะครับปฏิทิน My Melody สุดน่ารักเพียงหมุนใต้ฐานสตรอเบอรี่เพื่อตั้งวันและหมุนด้านหลังเพื่อตั้งเดือนให้ทุกวันเป็นวันเริ่มต้นความสดใสกันนะ โอ้น่าสนใจนะฮะ หน้าตา My Melody เราน่ารักดีนะครับตรงนี้ก็จะมี เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับ ตัวโบของเขานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เองที่เขาบอกว่าใช้สำหรับ ตั้งอะไรนะเดี๋ยวดูกันนะ ข้างหลังตั้งเดือนนะครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ หมุนหมุนดูก็เป็นเดือนข้างล่างจะเป็นวันนะครับแต่ก็ต้องมาหมุนเองทุกวันนะครับ อย่างเดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับเช่นวันนี้วันที่ สิบมีนานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือวันที่เมษานะครับก็จะหมุนมา แล้วก็ตั้งวันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษา นี่นะฮะก็จะหมุนแบบนี้ นั่นเองแล้วเราก็ตั้งโชว์ไว้ ที่โต๊ะของเราได้เลยนะครับ โอเคผ่านไปแล้วนะครับสำหรับชุดแรกนะครับด้านหลังจะเป็นรูปสตรอเบอรี่เห็นไหมรูปนี้ ก็คือตัวผลสตรอเบอรี่เขาถือไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเขียนไว้ My Melody นั่นเองนะครับ น่ารักนะครับไม่มีเสียงนะครับ โอเคเรามาดูชิ้นที่สองกันเลยนะ นี่คือด้านหลังเขานะครับสำหรับชิ้นที่สองนะครับเซตจดหมาย My Melody เซตจดหมายมาในกล่อง My Melody หวานแหววครบทั้งกระดาษซองดินสอและสติกเกอร์พร้อมให้ตกแต่งไว้เขียนหาเพื่อนในโอกาสพิเศษกันเถอะ โอ้โหหน้าตา My Melody น่ารักมากนะครับ ขยายจากตัวนี้นี่เองใหญ่กว่ากันเยอะเลย ถ้าดูดีๆลุงจะสังเกตอันนี้จะเป็นเหมือนนิ้วมืออย่างนี้นะ ชูสองนิ้วนะฮะคล้ายๆเลยนะ โอเคเรา เห็นกันแล้วว่ามันเป็นกล่องเราแกะดู ตามที่เขาบอกเห็นอะไรโผล่มาแวบๆอึ๊บอือหือ เป็นรูปสตรอเบอรี่ด้วยด้านในนะครับ และก็เราจะเห็นซองนี้นะครับเดี๋ยวตัดให้ดูกัน พร้อมๆกันพร้อมๆกันว่าข้างในจะเป็นยังไง อ่ กระดาษเขียนจดหมาย น่ารักเวอร์นะฮะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผ่นนะครับ ตรงนี้เขียนเสร็จแล้วเรายังจะสามารถนำสติกเกอร์เล็กๆเหล่านี้นะครับ เป็นรูปสตรอเบอรี่ เป็นรูป เอ่อ My Melody ในอิริยาบถต่างๆ แบบน่ารักน่ารักไปแปะที่จดหมายได้นะครับ ในส่วนดินสอนะครับ นี่คือดินสอเขาก็เขียนไว้ สวยงามดีนะฮะ เขียนไว้ว่า My Melody แล้วก็มีตัวการ์ตูนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเอง ยังไม่ได้เหลานะครับ โอเค เราเห็นครบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ น่ารักมากๆใช่ไหม แล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับวิดีโอต่อไปจากลุงด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ